สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาจัดส่ง Power Amp นะครับ เป็น Microtech นะครับ MT4 1500D นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมเอาไปใช้งาน พระป่าที่โรงเรียนที่บ้านเกิดภูมิลำเนาผมนะครับ ใช้แค่งานเดียวนะครับ ใช้แค่ 8 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้เกินนี้นะครับ ก็สภาพยังใหม่ๆนะครับ ไอ้สติกเกอร์ ที่มันติดอยู่ตรงหลังเครื่องนะครับ ที่เป็น QR code มัน หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ มันหลุดนะครับ วันนั้นที่ผมถ่ายว่ามันย่นนะครับ อันนี้ก็ย่นนะครับ อันนี้ก็กล่องเดิมนะครับ กล่องจะเป็นยังเหลืออยู่ 2 ชั้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตรงที่กล่องมันจะมี QR code นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี QR code อยู่ ไม่รู้อยู่มุมไหนนะ เนี่ยมุมนี้ก็มี QR code นะครับ ตรงมุมกล่องด้านนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคกล่อง อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ หน้าเครื่องก็เดิมๆนะครับ ปีกยังไม่ได้เข้าแหลกนะครับ ยังได้ผ่านการเข้าแหลกนะครับ ก็คือยังเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ ก็ ลูกค้าอยู่จังหวัด อุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานี อำเภอเพ็ญนะครับอำเภอเพ็ญ ตำบลเตาไห นะครับ ตำบลเตาไห เป็นพระนะครับ เป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ อันนี้ก็ทางร้านเราก็ได้ ส่วนลดพิเศษให้กับ ทางพระสงฆ์นะครับ ก็ส่วนลดก็จะเป็นค่าจัดส่งนะ ผมออกค่าจัดส่งให้นะครับ เครื่องนี้ผมออกค่าจัดส่งให้ฟรีนะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลนะครับ 23 กิโลนะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ 23-24 กิโลนะ ค่อนข้างหนักนะครับ ซึ่งนะจริงๆผมว่าจะเก็บไว้ใช้นะครับ แต่ว่าผมเอาขึ้นเวลาผมเอากลับต่างจังหวัดมันหนัก เวลาขึ้นรถเก๋งแล้วมันหนัก แล้วก็โช้คมันก็เตี้ยด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องขายออกนะครับสำหรับใครที่ต้องการมือหนึ่งผมก็มีนะที่ร้านผมก็มีนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งก็มีนะครับ ไมโครเทคผมมีมือหนึ่ง ก็หลายรุ่นพอสมควรนะครับ ไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับไมโครเทคก็จะมีเป็นบางรุ่นนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตแพ็คนะครับ แพ็คแล้วก็เอาไปจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วนะครับ บ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ โอเคนะครับ ขอตัวก่อนครับ